ซึ่งจังหวัดพะเยาเตรียมจัดโครงการบรรพชาอุปสมบท เก้าสิบเก้า รูป ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดาครับ นายบำรุงสังขาวรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานประชุมเตรียมความพร้อม การจัดโครงการบรรพชาอุปสมบท เก้าสิบเก้า รูป ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ที่ศาลาบาทวัดศรีโคมคำพระอารามหลวง โดยมีเจ้าอาวาสวัดศรีโคมคำ พร้อมด้วยส่วนราชการและส่วนงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุม ในการนี้จังหวัดพะเยาจึงขอประกาศประชาสัมพันธ์เชิญชวนบุคลากรจากภาคส่วนต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนในจังหวัด สมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทเป็นเวลา สิบห้า วัน ทั้งนี้ในส่วนราชการสามารถลาเข้าร่วมโครงการได้โดยไม่ถือเป็นวันลา
คุณผู้ชมคะสำหรับจังหวัดพะเยามีการกำหนดจัดโครงการบรรพชาอุปสมบท เก้าสิบเก้า รูปในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ผู้สนใจเข้าร่วมโครงการสามารถแจ้งความประสงค์ได้ที่กลุ่มงานอำนวยการสำนักงานจังหวัดพะเยา หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ ห้า สี่ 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 เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง และที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอค่ะ
ครับ